สาวไทยในต่างแดน by ตุ๊กเจโลนะคะ วันนี้เจโลยังอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ มีน้องสาวนะคะ พาไปเที่ยวอ้าสวัสดีค่ะ คุณ Yaya
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ อันนี้เรียกว่า Albert CuypMarkt ค่ะ ตลาดร้อยปี
ตลาดร้อยปี
คิดอะไรไม่ออกบอก Albert CuypMarkt มีทุกอย่าง everything ring my bell
เออโอเค
อยากได้อะไรหยิบเห็นไหม
หยิบได้เลยนะคะพ่อค้านั่งนั่งในเมื่อเมื่อกี้จะจะจะซื้อของเขาวางตรงนี้แล้วก็พ่อค้าอยู่ในร้าน <laughs> จะต้องเดินตามไปข้างในไปจ่าย อ่า ก็เหมือนตลาดนัดเปิดเปิดท้ายบ้านเรานะแต่ว่าก็มีของ ของของแบบ local เนาะ ทั้งของหอมอะไรเนี่ยเหมือนอาหารเม็กซิกันเลย
หอมนี่ไง
ทาโก้ว่าแล้วเชียวกลิ่นมาอาหารเหมือนอาหารเม็กซิกัน โชคดีที่ อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนอาหารสเปนเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล เหมือนอาหารสเปนเลย ต้องต้องต้องได้เจอของกิน
นาฬิกานาฬิกาโรเล็กโรเล็ก
<laughs> อยากได้โรเล็กเชิญทางนี้นะคะ อ๋อ มันเป็นตลาดที่ยาวมาก
ใช่
เมื่อกี้ก็กินข้าวไปแล้วด้วย
เลิศปะคะ
สงสัยจะได้จะโอ้ย อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องหนังเครื่องเครื่องอุ่น อันนี้เครื่องอุ่นรองเท้า winter winter อ๋อ
แกะมาจากออสเตรเลียนำเข้า
เออนั่นน่ะสิ โชคดีวันนี้มีแดดนะคะจะได้เห็น ในวิดีโอจะได้เห็นแบบ นั่นนี่ชัดๆนะคะสีสีมันจะชัดๆๆเพราะว่ามีแดด
เรามาดู Chanel Hermès เห็นไหมคะ
อยากได้ handmade ก็เชิญที่นี่นะ
Hermès มี Hermès มี Chanel นี่
อ่า
Hermès twenty-four twenty-four
<laughs>
นี่ Loro Piana
อืม
Chanel
มีทุกสิ่งนะคะ
Hermès ค่ะ Hermès นี่
High End
Loro Piana
Fendi ใดๆ
ใดๆเอ่ย
เออ
อยากได้ละ everything
โอ้ย
ชีสค่ะชีส
เบเกเบเกอรี่ เบเบเกอ
ร้านนี้อร่อยนะมาดามโคโค่นี่อร่อยมาก นี่อันนี้อร่อยมาก
ไหนคือ
นี่ coconut เป็นขนมมะพร้าว
Flammkuchen เหรอ
อร่อยมาก เป็น coconut
อันอันละเท่าไหร่
ฮะ
อันละเท่าไหร่
อันมันขายเนี่ย
อ๋อขาย
ห้าอันเจ็ดบาทอันละออยเจ็ดสิบ
ห้าอันเจ็ด อืม สีน่ากินใช่
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
อิ่มอ่ะเพิ่งกินมา
ไม่ไหวแล้ว
เพิ่งกินมา ชูโรส ชูโรสนะคะ ชูโรสคืออาหารอาหารสเปนปาท่องโก๋สเปน อาหารปเอ่อทัดไข่นะคะโปรโปรโปรตุเกส
ใดๆเอ่ย
โปรตุเกสวาม วาม น่าทานนะคะ
ลูกอมนี่ลูกอมกระยาสารท
น่าทาน เลย เออ มีของแตกต่างหมดเลยเว้ยเฮ้ย น้ำหอม
น้ำหอม Chanel
โคโค่ชาแนลใด ๆ นะ สายเขียวนะคะ
painting
ต้องมา สายเขียวเป็นลูกอมลูกลูกใดๆ candy นะคะ
วาดรูปเหมือน
อืม อันนี้อะไรเนี่ย
ขนม
Hello
ฟรีซิมเพิลชิมสิ
คือคืออะไรอ่ะ
พ่อค้าน่ากิน มันคืออะไร
เหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนขนมปังแหละ
ชีส
ไม่รู้ต้องชิมอ่ะ
เออ
อืม
Outside it's a bit caramelized,
อืม
and inside it's a bit creme brulee.
ข้างในจะเป็นแบบเออ
อ๋อกินบุเล่ You do you you burger
thank you
Made them this morning.
โอ้
อ๋อ thank you
very nice อยากอุดหนุนคุณผู้ชม
thank you
อยากกินพ่อค้ามากกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดูพ่อค้าร้านถั่ว อร่อยนี่ถูก
อืม
ต่อไปร้านกุมารทองไอจุกไอแก่ไอโกะ
วันนี้เสื้ออะไรเนี่ย บาแมงบาแมง อ๋อเสื้อมือสอง บาแมงก็มา
ไอจุกไอแก่ไอโกะ จุกไอแก่ไอโกะ
เออมีมีมีวิกแบบโอปอไหมอะหางหางหางม้าโอปอ
มี มี
ใช่
นี่ไง
<laughs> ดูที่มีมีหางหางหางมาแล้วป่ะ ไปหาหางหางหางม้าโอปอ
เนี่ย
อ๋อแต่ร้านมันที่เคิร์นก็มี นี่ไง ใช่ปะ แต่นี่มันเหมือนเป็นผมยิก
ถามว่าปอนี่
ไปไปหาที่เมืองไทยดีกว่าไปเถอะไปเถอะ
ว่าจะจุกนะ
เราไปดูอย่างอื่นเถอะ thank you
Thank you
thank you
นี่แม่ร้านมือสอง
อืม antique antique อ๋อ สงสัยจะจะโอ้ยตายเดี๋ยวยังไงขอวางกันไปจะขอชม antique ก่อน ตู้เก่าใดๆนะโอ้ว้าวว้าวนะคะยังไงก็ขอไปชมของกันนะคะ อู้ราคาแพงมากโอ้แพงมากแพงมากมาก แพงมากแพงมาก